สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสีสายหาสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Bitcoin Sudoku นะครับผมก็จะมานำเทคนิคการเล่นนะให้ดูนะครับช่วงนี้ก็คูณสามยังเหลือเวลาอีกอ่าหนึ่งวันกับหกชั่วโมงนะครับอันนี้ผมเล่นไปครบยี่สิบรอบละมันเพิ่งรีใหม่นะครับอ่ารีใหม่ช่วง อ่าห้าโมงสี่สิบนะที่มันเพิ่มรอบมาเป็นยี่สิบรอบเดิมเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับอ่าวิธีการเล่นนะครับบางคนเล่นเนี่ยก็ตาลายนะ อ่ะเดี๋ยวลองหาดูอันนี้ได้ สามพัน คะแนนนะครับ คูณสามก็ได้ เก้าพัน นะครับวิธีการเล่นอันนี้ก็จะเป็นเวลานะครับในส่วนของตัวนี้เล่นผิดพลาดนะตัวนี้ก็ระดับง่ายนะครับ อ่ะเราก็เลือกไปนะครับผมก็จะเลือกอ่าตัวบนนะครับ อ่ะแล้วก็คลิกมานะครับก็อ่าหนึ่งสองสามสี่มีแล้วนะครับขาดห้านะเราก็คลิกเข้าไปห้านะครับแล้วทีนี้เราก็เลือกหานะครับตัวไหนที่อ่าให้มันไม่ไม่ตรงกันนะตัวไหนที่ว่างนะครับแล้วก็เลื่อนดูไอ้ตัวข้างๆเนี่ย อ่ะมันเหลือ อ่าตัวนี้มันมาอยู่แล้วนะครับก็มีอยู่แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะเหลือขาดตัวนี้ครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวที่หมายเลขห้านะครับอ่ะแล้วก็เลือกดูนะครับตัวไหนที่มันไม่ตรงนะ อ่ะตัวเลขห้าตัวนี้มันไม่ตรงนะครับ ก็มีตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับก็ตัวนี้เลขห้า แล้วก็ เดี๋ยวดูดูก่อน อ่ะเลขห้านั้นน่าจะตัวนี้มากกว่า อ่าตัวนี้เลขห้านะครับแล้วก็ตัวนี้ อ่ะก็ประมาณนี้เลขห้า ส่วนที่เหลือ อ้าวเมื่อกี้ก็เลขห้า เราก็เลื่อนดูนะครับเหลืออีกสองช่องนะที่ยังไม่ตรง แล้วก็คลิกไปนะครับ อ่าตัวนี้ เลขห้า แล้วก็ช่องนี้นะครับนี่ ผมพยายามให้มันตัวที่อ่ะเรียกทุกช่องนะครับให้ให้มันไม่ตรงกันนะครับตัวนี้ อาอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่า <laughs> อ่ะตัวต่อไปนะครับผมก็จะมา หาตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่หรือเราเรียกหาแต่ละตัวแทนก็ได้นะครับ อ่า ตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งมีหมดละ อ่ะตัวนี้หนึ่งเหลือช่องที่หนึ่งนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง อ่ะหนึ่งไปแล้วนะครับแปดช่องเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เลือกหาดูนะครับว่าตัวไหนที่มันไม่ตรงนะครับตัวนี้มันตัวนี้อ่ะ ก็เลือกหาดู อ่ะหนึ่ง อ่ะตัวนี้มันก็มานี่มันตรงกับตัวนี้ละ เพราะฉะนั้นตัวที่จะไม่ตรงนะครับก็อยู่ช่องนี้นะที่ไม่มีเลขหนึ่งที่มันไม่ตรงนะครับแล้วก็ติ๊กไปปุ๊บก็เรียบร้อยต่อไปหมายเลขสอง อ่าสองนะครับ อ่ะเราก็ติ๊กดูได้นะครับคลิกหมายเลขสอง มันก็จะมีช่องโชว์นะครับ อ่ะมันก็มีตรงนี้นะที่ยังไม่มีช่องใส่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่ะก็ใส่ไปสองเฮ้ย อ๋อมันมีแล้ว อ่ะสองตรงนี้ แล้วก็สองตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปหมายเลขสามเราก็ติ๊กหมายเลขสามนะครับ อ่า ตัวนี้ อ่ะ เราก็ดูว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้ใส่นะ ก็มีอยู่ อ่ะ แล้วก็ลองขีดดูนะครับ ตัวนี้ อ่ะ แปลว่าช่องนี้เนี่ยมันไม่ตรงนะ มันก็ได้อยู่ ส่วนช่องที่เหลือตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ แปลว่าช่องนี้ว่างนะครับ หมายเลขสาม แล้วก็ อ่ะ มาติ๊กไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่นะครับ แล้วก็หาคลิกดูนะครับ หมายเลขสี่ตัวนี้ครบหมดแล้ว ต่อไปหมายเลขห้า ห้าก็ครบหมดแล้วนะครับ หก หกเหลืออยู่อันนึงนะครับ อ่ะ เหลือสองอันนะครับ ก็ อ่ะ เราคลิกมาปุ๊บ ตัวนี้มันใช้ไปแล้วนะครับ ไม่ตรง อ่ะ แปลว่ามันยังเหลือช่องตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้มันตรงกับตัวนี้ อ่ะ แปลว่าตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็คลิกไปหก หก อ่า ไอตัวแรกเนี่ยเหมือนจะนานหน่อยนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เจ็ด อ่ะ เจ็ดเหลือตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนดูเนี่ย เนี่ย ปึ๊บ ตัวเจ็ด อ่ะ ตัวนี้ แปลว่าช่องนี้ว่างนะครับ ก็ไปเจ็ด ปึ๊บ ต่อไปหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขแปด ตัวนี้เพิ่งไป อ่า สี่ตัวนะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ ตัวไหนที่ยังว่างอยู่เราก็ลองขีดดู ขีดปุ๊บ อ่ะ แปด แปด อ่ะ แปลว่าตัวนี้นะครับว่าง ตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ที่เหลือก็จะเป็นตัวนี้แล้วล่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ สาม สามตัวนะครับ แล้วก็ใส่ไป แปด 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 ต่อไปหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขเก้าเหลือตัวไหนบ้าง ก็ไอ้ที่เหลือทั้งหมดนะ หมายเลขเก้า เอ่อ เก้า น่าจะเก้าละ มันมีตัวสี่ด้วย อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่เลขเก้านะครับ อ่ะ ตัวนี้น่าจะเก้า ตัวนี้ก็เก้า อ่ะ ตัวนี้เราก็มาดูนะครับ อ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นหมายเลขสามนะ สี่ อ่า คลิปแรกเนี่ย อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ อ่ะ โอเค เรามาเล่นในเกมใหม่ดูนะ ลองจับเวลาดูนะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้ว เก้าพัน คะแนนนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูโฆษณาไป เดี๋ยวลองเล่นให้ดูใหม่นะครับ ว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ ส่วนที่ผมใช้วิธีนี้เล่นเนี่ย ใช้เวลาประมาณไม่ ไม่ ไม่เกิน สาม นาทีนะ อันนี้ผมสอนไปด้วยก็ประมาณ ห้า นาทีนะครับ บางคนเล่นไปก็ตาลายนะ อ่า ช่วงแรกที่ผมสอนแล้วงงก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ก็ขออภัยด้วย ก็มาดูใหม่นะ ว่าผมจะทำได้ไวไหม ถ้าใช้เทคนิคนี้นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ มีค้างนิดหน่อยนะเนี่ย อ่ะโอเค ผมออกเข้าเกมใหม่ดีกว่า ตัดปัญหา อ่า เกมนะครับ Bitcoin Sudoku อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะไม่เกินสิบนาทีนะ อ่ะโอเค ผมก็จะใช้วิธีเดิมนะครับ มาดูกัน คะแนนมาคูณสามนะ ก็อยากให้เล่นได้นะครับ อ่า ตอนที่ผมอัดคลิป อ่า ของเมื่อวานนี้นะครับ ยังอยู่คะแนนสาม สามร้อยกว่านะ ตอนนี้มาสี่ร้อยกว่านะ อ่ะโอเค เราลุยไป อ่ะ เราก็เริ่มจากหนึ่งนะครับ หนึ่งปุ๊บเราหาไป หาหนึ่งนะ อันนี้จับเวลาละ เจ็ดวิละ หนึ่งผมก็คลิกหา อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้ อ่ะ น่าจะครบละ เฮ้ย เหลือตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้หนึ่ง ต่อไปหมายเลขสองนะครับ สอง อ่า สอง เหลือแค่ อ่า สองตัวนะครับที่ยังไม่ลงนะ ก็สองตรงนี้กับตรงนี้ อ่ะ ต่อไปหมายเลขสามนะครับ สามลงไปแล้วสามช่องนะ เฮ้ย สี่ช่อง ก็เหลือ อ่ะ ตัวนี้ แล้วก็ เฮ้ย มันเหลือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ สาม อ๋อ เหลือตัวนี้ด้วย อ่ะ ตัวนี้ก็อยู่ช่องนี้นะครับ ต่อไปหมายเลขสี่นะครับ สี่ อ่ะ สี่ก็ มันมีเก้าช่องนะ ลงไปแล้วแปดเลยอีกช่องหนึ่ง อ่ะ ก็ตรงนี้ สี่ ต่อไปหมายเลขห้านะครับ ห้า โอเค ยังเหลือหลายช่องเลย ห้า ปึ๊บ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้น่าจะยัง เฮ้ย โอเค ห้า ต่อไปตัวนี้น่าจะเป็นห้านะครับ อ่ะ ห้า อ่ะ ห้า โอเค เรียบร้อย ต่อไปหกนะครับ หก ไปแล้ว กี่ช่องเนี่ย อ่ะ ใส่หก ตัวนี้หก แล้วก็ตัวนี้หก โอเค ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะครับ เจ็ด อ่ะ เราก็ไม่ให้ตรงตัวล่างปุ๊บ เจ็ด เจ็ด อ่า ไม่ให้ตรงตัวบนด้วย เจ็ด เจ็ด อ่ะ เจ็ด โอเค เรียบร้อย ต่อไปแปดนะครับ หมายเลขแปด เราก็ดูตัวนี้มันเหลือช่องเดียวละ แปด อ่ะ ตัวนี้นะครับ แปด แปด ปุ๊บ อ่ะ ตัวนี้ก็แปด แปด อ่ะ ต่อไป อ่า เก้า ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองคลิกดูก่อน มันเหลือกี่ช่อง เก้า อ่า เก้า ครบละ อ่ะ ต่อไป สาม อ่ะ สาม สอง อ่ะ อันนี้ใช้เวลา สอง นาทีกับ สี่สิบหก วินะครับ ก็ค่อนข้างเร็วนะ เนี่ยก็ใช้เวลาไม่ถึง สาม นาทีนะครับ เดี๋ยวลองมาลองเล่นใหม่ดูนะครับ ก็ดูโฆษณาไปสักพักหนึ่งนะ ยี่สิบ สามสิบ วินะครับ อ่ะเดี๋ยวเผื่อผมฟุกอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองเล่นดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็เล่นค่อนข้างง่ายนะมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ บางคนก็ลายตาไง แต่ว่าบางคนก็เล่นแล้วยังหลายคนน่าจะงงว่าเล่นที่อะไรวะเนี่ยเออมันดูยังไงวะมันก็ค่อยๆเล่นไปนะครับช่วงแรกมันก็จะอ่ายังงงๆนิดนึงอ่ะหมายเลขหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งเหลือช่องเดียวนะครับ อ่ะมันยังเหลือตรงนี้นะครับที่ยังไม่ตรงกับเพื่อนเพราะว่าตัวนี้มันตรงลงมาละเนี่ย อ่ะโอเคใส่ไปหนึ่ง ต่อไปสองนะครับสอง อ่าสอง อ่ะสอง สอง อ่ะสอง โอเคเรียบร้อยต่อไปหมายเลขสามนะครับ สามสาม อ่ะตัวนี้สามไปละ สาม อ่ะก็ต้องอยู่ช่องนี้นะต่อไปหมายเลขสี่นะครับ อ่าสี่ เอาตัวกลางก่อนสี่ปุ๊บ เพื่อจะไม่ให้ตรงปุ๊บอ่ะแปลว่า มันต้องอยู่ช่องนี้ อ่ะตัวนี้ก็ น่าจะอยู่ช่องบนนะครับ อ่ะสี่ต่อไปหมายเลขห้านะครับ ห้าปุ๊บอ่ะห้าไปแล้ว อ่าครบทั้งเก้าช่องแล้วต่อไปหมายเลขหกเลย หกปุ๊บ อ่ะใส่ตรงนี้หก หก อ่ะตัวนี้หก ตัวนี้ก็หมายเลขหกนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับต่อไปหมายเลขเจ็ด เจ็ดปุ๊บอ่า อ่ะเจ็ดน่าจะตัวนี้แล้วก็เฮ้ย ช่องนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ต่อไป เจ็ดอ่ะตัวนี้น่าจะช่อง ช่องแรก แล้วก็ตัวนี้ อ่ะเจ็ดครบยังเหลือตัวหนึ่งนะครับอ่ะตรงกลางที่ไม่ตรงกับเพื่อนต่อไปแปดนะครับ แปด อ่ะเหลือช่องเดียวละแปด ตัวนี้ที่ไม่ตรงกับเพื่อนก็ตรงนี้นะครับ ต่อไปแปดกับเก้าอ่ะแปดเหลืออันนึงนะ เดี๋ยวแปด อ๋อเหลือช่องนี้ก็ว่าอยู่ ต่อไปเก้านะครับเก้าก็เหลืออันเดียวแล้วแหละ นี่ครับก็สองนาทียี่สิบเอ็ดวินะ ผมก็ใช้เวลาไม่นานในส่วนของการเล่นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับลองไปใช้ดูนะว่ามันใช้ได้ไหมนะครับผมก็ประมาณนี้ อ่ะในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ